โอเค ด่วนพิเศษที่ 7 นะครับ รับห่วงก่อน ราง 3 ก็เป็น 634 นะครับ 3 คันเหมือนเดิม ปกติ โอเค ต่อที่ด่วนดำ 634 GEA 4542 นะครับ โอเค โอเค ไฟเขียวแล้วนะฮะ ออกเดินทางต่อ เสียงรถนี่คือซีดได้เลยอะ อย่างเงี้ยท่านผู้ชม ก็ตามหลัง 112 ไปนะฮะ บางคนข้ามไม่ได้นะฮะ ต้องรอให้รถออกไปสนิทก่อนนะครับ ด่วนดำ Wi-Fi นะฮะ Wi-Fi นะครับ ไม่ใช่ไฟนะฮะ บางคนก็อ่านว่า Wi-Fi นะฮะ Wi-Fi กับ Wi-Fi มันต่างกันนะครับ ถ้าไฟก็ฟอฟันสระอารอยักษ์นะครับ ถ้าไฟก็สระไอฟอฟันนะครับ ถ้าผิดขออภัย โอเค ออกสวยงาม 2 ขบวนเลย 7634